อันนี้ คิดว่านักเรียนหลายคนน่าจะเคยเล่นนะครับ โดยการแบบลองทดลองแบบโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งเนี่ย เราก็ทายกับเพื่อนใช่ไหมว่าจะได้ผลออกมาเป็นอะไรบ้าง เคยเล่นป่ะเคยเล่นป่ะ <laughs> บางคนแบบเล่นกินตังค์ด้วยนะนี่ไม่เอานะครับเป็นการพนันนะไม่ดีนะเล่นกันขำๆได้นะ อ่ะสมมติครูอยากรู้ครับถ้าโยนเหรียญ1เหรียญ1ครั้งเนี่ย ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นี่จะเป็นอะไรได้บ้างครับ ก็จะเป็นหัวกับเป็นก้อยนะซึ่งหัวส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นตัว H นะครับ head แล้วก็ T คือ tail ก็คือหางก็คือก้อยนะฮะ แล้วเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ เกมเศรษฐีนี่เหมือนเราเหมือนโฆษณาให้เขาเหมือนกันนะฮะ ครูโคตรชอบเลยเมื่อก่อนมันเพลินมากเลยเพราะเวลาที่เราได้เล่นพวกนี้เหมือนเราได้เล่นกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เวลาเล่นก็คือเราจะทอดลูกเต๋าจะ2ลูกหรือ1ลูกก็ได้อยู่ที่ว่าหายหรือเปล่า <laughs> ถ้าหายก็เหลือลูกเดียวนะครับสมมติว่ามันหายแล้วเหลือลูกเดียวนะครับ ทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งเนี่ยโอกาสที่จะเดินบนเกมเศรษฐีได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่บ้าง ก็เป็น1 2 3 4 5 6ใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเดินได้แค่เนี่ยไม่เกิน1 2 3 4 5 6แถวๆเนี้ยก็จะได้ลุ้นแล้วว่ารอบต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง <coughs> ถูกต้องไหม โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็เป็นผลลัพธ์ของลูกเต๋าแล้วถ้าอันนี้อ่ะเคยเล่นเป่ายิงฉุบปะ <laughs> เป่ายิงฉุบเนี่ยมันจะออกมีอะไรบ้างครับมีกรรไกรมีค้อนมีกระดาษเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าผลลัพธ์ที่จะเป็นไปได้ อันสุดท้ายครับเคยไปเสี่ยง CMC ไหมเวลาไปวัดแหมอยากดูดวงความรักการงานการเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไปเสี่ยงเอาครับมีวิธีการเล่นหลายแบบนะบางคนใช้วิธีการเขย่าใช่ป่ะแต่ครูใช้วิธีการก็คือแบบ หยิบออกมาเลยขี้เกียจเขย่า <laughs> มันก็เล่นได้เหมือนกันนะ ก็ถ้ามีแค่แต้ม 1-9 เนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นอะไรได้บ้างครับ ก็เป็นได้แค่ 1-9 แค่นั้นเอง นะทีนี้ครูจะบอกว่าไอ้การที่เราทำทั้งหมดเมื่อกี้ครับไม่ว่าจะเป็นทอดลูกเต๋า1ครั้งโยนเหรียญ1ครั้ง นะหรือว่าเป่ายิงฉุบ1ครั้งหรือว่าเสี่ยง CMC 1ครั้งเนี่ย นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเรียกมันว่าการทดลองสุ่ม โอเคการทดลองสุ่มคืออะไรครับการทดลองสุ่มก็คือการทดลองที่เราไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย หรือว่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรแต่บอกได้ว่าผลลัพธ์มีอะไรบ้างคือบอกได้ว่าโอกาสเนี่ยอย่างเช่นลูกเต๋านะอาจจะเป็น 1-6 แต่ไม่รู้หรอกว่าทดลองไปแล้วเนี่ยผลจะออกมาเป็นอะไรไอ้แบบเนี้ยมันเรียกว่าทดลองสุ่ม โอเคนะครับรู้ผลลัพธ์แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอะไรเรียกว่าทดลองสุ่มนะครับ อ่ะถ้าเกิดลองเปรียบเทียบเนาะการทดลองสุ่มเนี่ย ไอ้ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ใช่ปะก็จะเป็นอันนี้เนาะ นะฮะซึ่งถ้าเกิดเรามาเขียนให้เป็นเซตของคำตอบเนี่ยเราจะเรียกเซตของผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มเนี่ยเราจะเรียกถ้าเป็นภาษาไทยเนาะคือปริภูมิตัวอย่าง <laughs> ชื่อดูยากเนาะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า sample space นะครับ sample space ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับแล้วเราก็มาเขียนใน space แบบใน ในที่เดียวกันครับก็อย่างข้อนี้เนี่ยเป็นหัวกับก้อยก็เขียนไปเลยว่า S นี่มาจากคำว่า sample space ก็คือ S ตัวใหญ่ นี่นะฮะ sample space จะมีค่าเท่ากับเซตของหัวกับก้อยเนี่ยนี่คือโอกาสที่เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นอะไรบ้างก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของเซตนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเคยเรียนไปเมื่อเทอมหนึ่งเกี่ยวกับเซตเนี่ยมันจะเริ่มกลับมาใช้ตรงนี้แล้วครับ บางคนบอกอะไรนะ หนูลืมไปแล้วค่ะ <laughs> แล้วอย่างข้อนี้ครับถ้าเขียน sample space โอกาสของมันจะเป็นเลขอะไรบ้างก็จะเป็นเซตของ1 2 3 4 5 6เนี่ยครับ sample space มีแค่นี้เอง เขียนโอกาสหรือว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างในหนังสือเรียนนะครับไม่ต้องจดก็ได้เนาะนะครับเดี๋ยวครูทำนี่ให้ ก็เขียนปริภูมิตัวอย่างนะครับของการทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง2ลูกเนาะคิดดีๆนะครับแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะถ้าเขียนแผนภาพต้นไม้เนาะก็จะเป็น1 2 3 4 5 6ก็จะไปจับ1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6โอ้โห6อันเลยนะครับเพราะนั้นมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ฮะครูช่วยนะ ก็จะเป็น1 1 1 2 1 1 2 2 1 2 3อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเอาใหม่นะ1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1ก็คือเขียนเรียงกันไปเรื่อยๆเขียนไปจนครบ36กรณีอะครับ เนี่ยฮะเป็นไง อย่าลืมเขียนเซตด้วยนะเพราะว่าเขาบอกให้เขียนปริภูมิตัวอย่างเนี่ยมันต้องเป็นเซตก็คือเป็น sample space ต้องมีอันนี้เปิดอยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างหลังเป็นปีกกานะครับครอบเอาไว้ เนาะแล้วสังเกตว่าแต่ละสมาชิกของครูกั๊กต้องมีเครื่องหมายคอมมาด้วย นี่ โอเค ทีนี้ไปต่อครับ อีกสักข้อหนึ่งเนาะผลรวมของแต้มลูกเต๋าลองดูที่มันบวกกันได้เท่าไหร่บ้างก็เนี่ย2 3มี2มี3 4 5 6 7นี่บรรทัดแรกได้7ใช่ไหม นะครับต่อไปอันนี้เริ่มที่3 4 5 6 7 8แสดงว่ามันค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอันนี้9 10 11 12แสดงว่า2เนี่ยบวกไปได้จนถึง12เลยเพราะนั้น sample space ก็เราของเรานะครับก็คือ2จนถึง12นั่นเอง ผ่านนะ อ่ะลองทำดูครับกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ เขียนปริภูมิตัวอย่างนะครับในการหมุน1ครั้งก็คือให้เขียนสี <laughs> บางคนบอกให้เขียนอะไรอ่ะให้เขียนเซตของสีดูนะครับนั้น sample space ของครูกั๊กก็คือ มีเหลืองม่วงส้มแดงแล้วก็เขียวนะครับ ผ่านนะ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่19นะครับให้เขียนปริภูมิตัวอย่างของการสุ่มหยิบลูกบอล1ลูกนะ หยิบแค่1ลูกนะครับจากถุงที่บรรจุลูกบอลสีดำ2ลูกแล้วก็สีขาว3ลูกแสดงว่ารวมแล้วเนี่ยมันมี5ลูก ใช่ปะ5ลูกมีดำ1ดำ2แล้วก็ขาว1ขาว2ขาว3เวลาเขียนแบบนี้เลยครับดอ1ก็คือดำ1นะครับแล้วก็ไล่ไปขาว1ขาว2ขาว3จบฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้เนาะ โอเค ลองทำดูครับเขียนปริภูมิตัวอย่างในการสุ่มจำนวนที่มี2หลักมา1จำนวน จำนวน2หลัก 2หลักเป็นยังไงฮะแสดงว่าก็ต้องเริ่มที่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องเริ่มที่10ใช่ไหม โอ้10 11 12ไล่ไปเรื่อยๆ2หลักตัวสุดท้ายคือเลขอะไรครับ99เขียนแค่นี้ก็พอฮะไม่งั้นหมดเวลาตายเลยฮะ <laughs> ช่วยฮะช่วย โอเค อ่ะเหลืออีกสัก2 1ตัวอย่างกับ1ลองทำดูครับ อ๋อก่อนไปครับก่อนไปจากตัวอย่างที่19เนี่ยถ้าเราสนใจผลลัพธ์นะครับสมมติครูกลับมาที่ข้อนี้หน่อยหนึ่งนะถ้าสนใจผลลัพธ์แค่ลูกบอลสีดำเท่านั้นเนี่ยครูก็จะเขียนได้แค่เซตของดำ1กับดำ2ใช่ป่ะเพราะครูไม่ได้สนใจสีขาว นะฮะซึ่งสับเซตของปริภูมิตัวอย่างคืออันนี้มันเป็นสับเซตของอันนี้ก็คือเป็นเซตย่อยใช่ป่ะครับเราจะเรียกเซตอันนี้นะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่สนใจเนี่ยเราจะเรียกมันว่าเหตุการณ์หมายถึงเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยอย่างเช่นเราบอกว่าฉันสนใจจะหยิบลูกบอลสีดำจากลูกบอลสีดำ2ลูกสีขาว3ลูก สีดำ2ลูกสีขาว3ลูกเนี่ยเขาเรียกว่าปริภูมิตัวอย่างแต่สิ่งที่เราสนใจมีแค่ดำ2ลูกเนาะไอ้แบบนี้เราจะเรียกว่าเหตุการณ์หรือเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นเอง ครับภาษาอังกฤษของเหตุการณ์เนี่ยจะใช้คำว่า event นะ event ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัว e เป็นตัวย่อมานะครับ S คือปริภูมิตัวอย่างคือเอาทั้งหมด E เอาแค่บางส่วน โอเคนะอ่ะไปลองดูครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่20นะครับทอดลูกเต๋า1ลูก ลูกเต๋า1ลูกนะแล้วก็โยนเหรียญ1เหรียญพร้อมกัน ให้หา อะไรครับปริภูมิตัวอย่างและจำนวนสมาชิกของปริภูมิตัวอย่างโอเคก็ต้องมาดูว่าทอดลูกเต๋า1ลูกเนี่ยจะไปจับคู่กับหัวก้อยยังไงได้บ้างแสดงว่าแต้ม1ก็จะไปจับกับหัวกับก้อยแต้ม2จับหัวก้อย3หัวก้อย4หัวก้อย5หัวก้อย6หัวก้อย7หมดไม่มี7เท่าที่เพลินเพลิน เพราะฉะนั้นถ้านับแล้วเนี่ยก็มีทั้งหมด12เหตุการณ์ที่เป็นไปได้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วฮะ อ่ะลืมทวนให้ NS นะครับหมายถึงจำนวนสมาชิกของ sample space เหมือนตอนที่เราเรียนเรื่องเซตอะ NA คือจำนวนสมาชิกของเซต A อย่างเงี้ยครับ อ่ะ เขาบอกว่าข้อที่2นะครับให้หาเหตุการณ์และสมาชิกของเหตุการณ์ที่จะขึ้นก้อย ก็มี1ก้อย2ก้อย3ก้อย4ก้อย5ก้อย6ก้อย ก็เขียนไป e1 มาจากคำว่า event event ที่แปลว่าเหตุการณ์นะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่1 event 1ถ้าไม่มี t ก็คือ event นะฮะ <laughs> หยอก ข้อที่3ครับ เหตุการณ์และจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์นะครับที่แต้มลูกเต๋าเนี่ยเป็นแต้มคู่และขึ้นหัว ไปดูที่แต้มคู่ขึ้นหัว2 4 6ก็มีแค่3เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่2ของครูกั๊กเนี่ยก็จะเป็น3แบบนี้เลยครับ ผ่านนะ ลองทำครับ ข้อสุดท้ายลองกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ โยนเหรียญ1เหรียญ3ครั้งนะครับ ให้หาเหตุการณ์ที่เหรียญจะขึ้นหัว2ครั้ง สมมุติว่าเสร็จแล้วเนาะ โยนเหรียญ1เหรียญ3ครั้งนะครับ แสดงว่าคล้ายๆกับตอนที่เราเรียนไปตอนต้นเทอมเลย ก็คืออันแรกเป็นหัวเป็นก้อยใช่ไหม ต่อมาก็จะเป็นหัวก้อยแบบนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆจนใช้แผ่นพับต้นไม้อะครับ เขาสนใจที่เป็นหัว2ครั้ง 3ครั้งไม่เอาครับ เอาแค่2ก็มีอันที่1 2 3 หมดแล้ว เราก็ไปตอบเลย เหตุการณ์ของเรานะ เซต e เฉยๆนะครับ เท่ากับ h h t แล้วก็ h t h แล้วก็ t h h นะครับ t h h นะฮะ โทษที เดี๋ยวดราม่า <laughs> โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ